เจ็ด มหาสมยสูตรว่าด้วยการประชุมครั้งใหญ่ของเทวดา สามร้อยสามสิบเอ็ด ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ป่ามหาวัน เขตกรุงกบิลพัส แคว้นสักกะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป ซึ่งล้วนเป็นพระอรหันต์ มีเหล่าเทวดาจำนวนมากจากสิบโลกธาตุมาประชุมกัน เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค และเยี่ยมภิกษุสงฆ์ เทพชั้นสุทธาวาสสี่องค์ ได้มีความดำริดังนี้ว่า พระผู้มีพระภาคพระองค์นี้ ประทับอยู่ที่ป่ามหาวัน เขตกรุงกบิลพัส แคว้นสักกะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ประมาณห้าร้อยรูป ซึ่งล้วนเป็นพระอรหันต์ มีเหล่าเทวดาจำนวนมากจากสิบโลกธาตุมาประชุมกัน เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาค และเยี่ยมภิกษุสงฆ์ ทางที่ดีเราก็ควรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วกล่าวคาถา องค์ละคาถาในสำนักของพระผู้มีพระภาค สามร้อยสามสิบสอง ลำดับนั้น เทพเหล่านั้นหายไปจากเทวโลกชั้นสุทธาวาสมาปรากฏณเบื้องพระพักตร์พระผู้มีพระภาค เหมือนบุรุษมีกำลังเหยียดแขนออก หรือคู่แขนเข้าฉะนั้น ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วยืนอยู่ ณที่สมควร เทพองค์หนึ่งได้กล่าวคาถานี้ว่า การประชุมครั้งใหญ่ในป่าใหญ่ มีหมู่เทพมาประชุมกัน พวกเราพากันมายังธรรมสมัยนี้ ก็เพื่อได้เยี่ยมสงฆ์ผู้ไม่พ่ายแพ้ จากนั้นเทพองค์หนึ่งได้กล่าวคาถานี้ว่า ภิกษุทั้งหลายในที่ประชุมนั้น มีจิตมั่นคง ทำจิตของตนของตนให้ตรง ภิกษุผู้เป็นบัณฑิตย่อมรักษาอินทรีย์ไว้ เหมือนสารถีผู้คุมบังเหียนขับรถม้าไป เทพอีกองค์หนึ่งได้กล่าวคาถานี้ว่า ภิกษุเหล่านั้นตัดกิเลสดังตะปู ตัดกิเลสดังลิ่มสลัก ถอนกิเลสดังเสาเขื่อนได้แล้ว เป็นผู้ไม่หวั่นไหวบริสุทธิ์ เป็นผู้ปราศจากมลทิน เที่ยวไป เป็นผู้อันพระผู้มีพระภาค ผู้มีพระจักษุทรงฝึกดีแล้วเหมือนช้างหนุ่มฉะนั้น เทพอีกองค์หนึ่งได้กล่าวคาถานี้ว่า เหล่าชนผู้นับถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ จะไม่ไปสู่อบายภูมิ ครั้นละกายมนุษย์แล้ว จะทำให้หมู่เทพเจริญเต็มที่ การประชุมของเทวดา สามร้อยสามสิบสาม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเทวดาจำนวนมากในสิบโลกธาตุประชุมกันเพื่อเยี่ยมตถาคต และภิกษุสงฆ์ ภิกษุทั้งหลาย พวกเทวดาของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งหลายในอดีตกาล ที่มาประชุมกัน ครั้งที่มีจำนวนสูงสุด ก็เท่ากับพวกเทวดาของเรานี้เองที่มาประชุมกันในบัดนี้ พวกเทวดาของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ในอนาคตกาลที่มาประชุมกัน ครั้งที่มีจำนวนสูงสุดก็เท่ากับพวกเทวดาของเรานี้เอง ที่มาประชุมกันในบัดนี้ เราจักบอกชื่อของหมู่เทพ จักระบุชื่อของหมู่เทพ จักแสดงชื่อของหมู่เทพ เธอจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว สามร้อยสามสิบสี่ พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสคาถานี้ว่า เราจะกล่าวเป็นคาถา เหล่าภูมิเทวดาอาศัยอยู่ในที่ใด เหล่าภิกษุก็อาศัยอยู่ในที่นั้น ภิกษุเหล่าใดอาศัยซอกเขา มีจิตมุ่งมั่น มีจิตตั้งมั่น พวกเธอ มีจำนวนมากเร้นอยู่ เหมือนราชสีห์ ข่มความขนพองสยองเกล้าได้ มีจิตสะอาดหมดจดผ่องใส ไม่ขุ่นมัว พระศาสดาทรงทราบว่ามีภิกษุกว่าห้าร้อยรูป ผู้อยู่ในป่าในเขตกรุงกบิลพัส จึงรับสั่งเรียกพระสาวกผู้ยินดีในศาสนามาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายหมู่เทพมุ่งมากันแล้ว พวกเธอจงรู้จักเทพเหล่านั้น ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พากันทำความเพียร จึงมีญาณอันเป็นเหตุให้ เห็นพวกอมนุษย์ปรากฏขึ้น ภิกษุบางพวกเห็นอมนุษย์ร้อยตน บางพวกเห็นพันตน บางพวก เห็นเจ็ดหมื่นตน บางพวกเห็น หนึ่งแสนตน บางพวกเห็นมากมายไม่มีที่สิ้นสุด อมนุษย์อยู่กระจายทั่วไปทุกทิศ พระศาสดาผู้มีจักษุ ทรงทราบเหตุทั้งหมด ทรงกำหนดแล้ว จึงรับสั่งเรียกพระสาวกผู้ยินดีในศาสนามาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย หมู่เทพมุ่งมากันแล้ว เธอทั้งหลายจงรู้จักหมู่เทพเหล่านั้น เราจะบอกเธอทั้งหลายด้วยวาจาตามลำดับ สามร้อยสามสิบห้า ยักษ์เจ็ดพันตน ที่เป็นภูมิเทวดาอยู่ในกรุงกบิลพัส มีฤทธิ์มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงามมียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย ยักษ์หกพันตนอยู่ที่ภูเขาหิมพานต์มีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงามมียศ ต่างยินดีมุ่งหมายมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย ยักษ์สามพันตนที่อยู่ภูเขาสาตาคิลี มีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงามมียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย ยักษ์เหล่านั้นรวมเป็นหนึ่งหมื่นหกพันตนมีผิวพรรณหลากหลายมีฤทธิ์มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงามมียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย ยักษ์ห้าร้อยตน อยู่ที่ภูเขาเวสามิตร มีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงามมียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย กุมพีรยักษ์ผู้รักษากรุงราชคฤห์ อยู่ที่ภูเขาเวปุลละ มีฤทธิ์มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงามมียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย สามร้อยสามสิบหก ท้าวทาลตารส ปกครองทิศตะวันออก เป็นหัวหน้าของพวกคนทัน เป็นมหาราชผู้มียศ แม้บุตรของเธอมีจำนวนมาก ต่างมีพลังมาก มีชื่อว่าอินทะ มีฤทธิ์มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย ท้าววิรุณหกปกครองทิศใต้ เป็นหัวหน้าของพวกกุมภัณฑ์ เป็นมหาราชผู้มียศ แม้บุตรของเธอมีจำนวนมาก ต่างมีพลังมาก มีชื่อว่าอินทะ มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย ท้าววิรูปักษ์ปกครองทิศตะวันตก เป็นหัวหน้าของพวกนาค เป็นมหาราชผู้มียศ แม้บุตรของเธอมีจำนวนมาก ต่างมีพลังมาก มีชื่อว่าอินทะ มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย ท้าวกุเวนปกครองทิศเหนือ เป็นหัวหน้าของพวกยักษ์ เป็นมหาราชผู้มียศ แม้บุตรของเธอมีจำนวนมาก ต่างมีพลัง มีชื่อว่าอินทะ มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย ท้าวทัตตรส อยู่ทางทิศตะวันออก ท้าววิรุณหกอยู่ทางทิศใต้ ท้าววิรูปักษ์อยู่ทางทิศตะวันตก ท้าวกุเวนอยู่ทางทิศเหนือ ท้าวจตุมหาราชนั้น มีแสงสว่างส่องไปโดยรอบทั่วทั้งสี่ทิศ สถิตอยู่ในป่าเขตกรุงกบิลพัส สามร้อยสามสิบเจ็ด พวกผู้รับใช้ของท้าวจตุมหาราชเหล่านั้น เป็นพวกมีมายาหลอกลวง โอ้อวดก็มาด้วย พวกผู้รับใช้ที่มีมายาคือ กุเตนดุ เวเตนดุ วิตู วิตุตะ จันทนะ กามเศรษฐะ กินนุมันดุ และนิคันดุที่มาด้วย ปนาทะโอปมัญญะ มาตลิ ผู้เป็นเทพสารถี จิตตเสนะ นโลราชะ ชโนสภะ ปัญจสิขะ ติมพลุ และสุริยะวัชสาก็มาด้วย เทวราชเหล่านั้นเป็นคนทันอื่นๆที่มาพร้อมเทวราช ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย สามร้อยสามสิบแปด อหนึ่ง หมู่นาคที่อยู่ในสะนาพสะ และที่อยู่ในกรุงเวสาลีมาพร้อมด้วยพวกนาค ตัชกะ นาคกัมพล และนาคอัสดรก็มาด้วย และนาคที่อยู่ใน ท่าปายคะ ก็มาพร้อมด้วยหมู่ญาติ นาคผู้อยู่ในแม่น้ำยมุนา และนาคที่เกิดในตระกูล ทัตตรส ผู้มียศก็มา พญาช้างเอราวัณก็มายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย เหล่าครุฑผู้เป็นทิพย์ มีในตาบริสุทธิ์ ผู้สามารถจับนาคราชได้ฉับพลัน ผู้บินมาทางอากาศถึงท่ามกลางป่า มีชื่อว่า จิตรสุบรรณ เวลานั้นพวกนาคราชไม่มีความหวาดกลัว พระพุทธเจ้า ทรงกระทำให้ปลอดภัยจากครุฑ นาคกับครุฑเจรจากันด้วยวาจาอันไพเราะ ต่างมีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ อสูรพวกที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทร เป็นผู้พ่ายแพ้ต่อพระอินทร์ ผู้ถือวชิราวุธ อสูรเหล่านั้นมีฤทธิ์ มียศ เป็นพี่น้องของท้าววาสวะ พวกอสูรกาลกัญชะ มีร่างน่ากลัวมาก พวกอสูรทานเวคสะ อสูร เวปจิตตะ อสูรสุจิตติ อสูรปหาราทะ และพญามารนมุจีก็มาด้วย บุตรของพลิอสูรร้อยตนที่ชื่อว่า เวโรจนะ ทุกตนต่างสวมเกราะ เข้มแข็งเข้าไปใกล้ราหูจอมอสูร แล้วกล่าวว่า ขอความเจริญจงมีแก่ท่าน บัดนี้ถึงเวลาที่ท่านควรเข้าไป สู่ป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย สามร้อยสี่สิบ เวลานั้นเทพคืออาโป ปฐวี เตโช วายโย วรุณะ วารุณะ โสมะ ยสสะ เมตตา และกรุณา เป็นผู้มียศก็มาด้วย เทพทั้งสิบหมู่นี้แบ่งเป็นสิบพวก ทั้งหมดล้วนมีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งหมายยังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย เทพสิบหมู่คือ เวนทู สหลี และเทพสองหมู่คือ อสมะ และยมะก็มา เทพผู้อาศัยพระจันทร์ มีพระจันทร์นำหน้ามา เทพผู้อาศัยพระอาทิตย์มีพระอาทิตย์นำหน้ามา เทพพวกมันทวลาหกะ มีพระนักษัตรนำหน้ามา พระอินทร์ผู้เป็นท้าวสักกะ ผู้เป็นท้าวปุรินททะ ท้าววาสวะ ประเสริฐกว่าเหล่าเทพวสุก็มา เทพทั้งสิบหมู่นี้แบ่งเป็นสิบพวก ทั้งหมดล้วนมีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย เทพอีกสิบหมู่คือ สหภูผู้รุ่งเรืองดั่งเปลวไฟ อริฏฐกะ โรชะ ผู้มีรัศมีดั่งสีดอกผักตบ วารุณะ สหธรรม อจุตะ อเนชกะ สุเลยะ รุจิระ และวาสวะเนสีก็มา เทพทั้งสิบหมู่นี้แบ่งเป็นสิบพวก ทั้งหมดล้วนมีผิวพรรณหลากหลาย มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย เทพอีกสิบหมู่คือ สมานะ มหาสมานะ มานุสะ มานุสุตตมะ ขิตธา ปทุสิกะ มโนปทุสิกะ หิริ โลหิตวาสี ปารคะ และมหาปารคะผู้มียศก็มา เทพทั้งสิบหมู่นี้แบ่งเป็นสิบพวก ทั้งหมดล้วนมีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย เทพอีกสิบหมู่คือ สุกะ กรุมหะ กรุณะ เวคณสะ โอทาตไคหะ ผู้เป็นหัวหน้า วิจักขณะ สทามัตตะ หารคชะ มิสกะ ผู้มียศ และประชุนนเทวราชผู้บันดาลฝนให้ตกทั่วทุกทิศก็มา เทพทั้งสิบหมู่นี้แบ่งเป็นสิบพวก ทั้งหมดล้วนมีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์ มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย เทพอีกสิบหมู่คือ เทพพวกเขมิยะ เทพชั้นดุสิต เทพชั้นยามา เทพพวกกัตถกะผู้มียศ เทพพวกกลัมพีตกะ เทพพวกลามเศรษฐะ เทพพวกโชติ อสวะ เทพชั้นนิมานรดี และเทพชั้นปรินิมิตวสวัสดีก็มา เทพทั้งสิบหมู่นี้แบ่งเป็นสิบพวก ทั้งหมดล้วนมีผิวพรรณหลายหลาก มีฤทธิ์มีความรุ่งเรือง มีผิวพรรณงดงาม มียศ ต่างยินดีมุ่งมายังป่าที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย เทพทั้งหมดหกสิบหมู่ ล้วนมีผิวพรรณหลายหลาก มาแล้วตามกำหนด ชื่อหมู่เทพและเทพพวกอื่น ผู้มีผิวพรรณและชื่อเช่นนั้นก็มา ว่าพวกเราจะเข้าพบพระนาคะ ผู้ไม่มีการเกิดไม่มีกิเลสดังตะปู ผู้ข้ามโอคะได้แล้ว ไม่มีอาสวะผู้พ้นโอคะได้แล้ว ล่วงพ้นธรรมดำ ดังดวงจันทร์พ้นจากเมฆฉะนั้น สามร้อยสี่สิบเอ็ด สุพรหมและปรมัตถพรหมผู้เป็นบุตรของพระผู้ทรงฤทธิ์ก็มาด้วย สนังกุมารพรหมและติสพรหมก็มายังป่าที่ประชุม สนังกุมารพรหมและติสพรหมก็มายังป่าที่ประชุม ท้าวมหาพรหมพันองค์ ปกครองพรหมโลก ท้าวมหาพรหมนั้นอุบัติขึ้นในพรหมโลก มีความรุ่งเรืองมีกายใหญ่ มียศก็มา มีพรหมสิบองค์ ผู้เป็นใหญ่กว่าพรหมพันองค์ มีอำนาจเฉพาะองค์ละอย่างก็มา มหาพรหมชื่อมหาริตะ มีบริวารห้อมล้อม มาอยู่ท่ามกลางพรหมพันองค์นั้น สามร้อยสี่สิบสอง เมื่อเสนามารมาถึง พระศาสดาได้ตรัสกับพวกเทพทั้งหมดเหล่านั้น พร้อมทั้งพระอินทร์และพระพรหมผู้ประชุมกันอยู่ จงดูความโง่เขลาของกันหมาร มหาเสนามารได้ส่งเสนามารไป ในที่ประชุมใหญ่ของเหล่าเทพด้วยคำว่า พวกท่านจงไปจับหมู่เทพผูกไว้ พวกท่านจงผูกไว้ด้วยราคะเถิด จงล้อมไว้ทุกด้าน ใครๆอย่าได้ปล่อยให้ผู้ใดหลุดพ้นไป แล้วก็เอาฝ่ามือตบแผ่นดินทำเสียงน่ากลัว ในเวลานั้นไม่อาจทำให้ใครตกอยู่ในอำนาจได้ จึงกลับไปทั้งที่เกลี้ยวโกรธ เหมือนเมฆฝนที่บันดาลให้ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าแลบฉะนั้น สามร้อยสี่สิบสาม พระศาสดาผู้มีพระจักษุ ทรงทราบเหตุทั้งหมด ทรงกำหนดแล้ว จึงรับสั่งเรียกพระสาวกผู้ยินดีในศาสนามาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เสนามารมุ่งมากันแล้ว พวกเธอจงรู้จักพวกเขา ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พากันทำความเพียร เสนามารหลีกไปจากเหล่าภิกษุผู้ปราศจากราคะ ไม่อาจแม้ทำขนของภิกษุเหล่านั้นให้ไหวได้ หมู่พระสาวกของพระพุทธเจ้า ชนะสงครามแล้วทั้งสิ้น ล่วงพ้นความหวาดกลัว มียศปรากฏอยู่ในหมู่ชน บันเทิงอยู่กับภูตทั้งหลาย มหาสมยสูตรที่เจ็ดจบ